ท่านผู้บริหารบริษัท ADVICE IT Infinite จำกัดมหาชน ท่านผู้บริหารจากทุกองค์กร แขกผู้มีเกียรติทั้งที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และที่กำลังรับชมผ่านการถ่ายทอดสดค่ะ รวมทั้งสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีต้อนรับและแสดงความยินดี แก่บริษัท ADVICE IT Infinite จำกัดมหาชน หรือ ADVICE เนื่องในโอกาสเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ดิฉันมัทนาพรชมงามจากฝ่ายนายทะเบียนหลักทรัพย์ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ ในช่วงแรกนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านรู้จักกับ ADVICE ผ่านทางวิดีทัศน์ที่จะนำเสนอต่อไปนี้ขอเชิญรับชมค่ะ
นะคะเศษ1ส่วน4 บวกด้วยเศษ
เพราะทุกวันนี้อุปกรณ์ไอทีคือสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันของทุกผู้คน การเข้าถึงไอทีคือการต่อยอดทุกๆโอกาสในชีวิต เรามั่นใจว่าคำแนะนำจากเราจะช่วยให้ลูกค้าเข้าถึงไอทีได้ง่ายขึ้น และใช้งานอย่างคุ้มค่า นึกถึงไอทีนึกถึง ADVICE จำหน่ายและซ่อม ครบ จบในที่เดียว บริษัท ADVICE IT Infinite จำกัดมหาชน คือผู้ค้าปลีกและค้าส่งสินค้าไอทีรายใหญ่ของประเทศ เป็นหนึ่งใน Big 4 ของวงการไอที บริษัทประกอบธุรกิจจำหน่ายสินค้าไอทีทุกชนิด เช่น คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์เดสก์ท็อป สมาร์ทโฟน รวมถึงอุปกรณ์เสริมต่างๆ อีกมากมาย โดยมีสินค้าแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกว่า 16,000 รายการ ตอบสนองความต้องการลูกค้าทุกกลุ่มเป้าหมาย ปัจจุบัน ADVICE มีสาขามากกว่า 300 สาขา ครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย พร้อมด้วยบุคลากรมืออาชีพกว่า 1,600 คน ทำหน้าที่คัดสรรสินค้า In Trend ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของตลาด และพนักงานขายหน้าร้านที่มีความเข้าใจในผลิตภัณฑ์ เพื่อให้คำแนะนำที่ดีที่สุดแก่ลูกค้า
ผมอยากให้ประเทศไทยมีบุคลากรทางด้านไอที ที่เก่งๆ แล้วก็จำนวนมากๆ เราจึงต้องทำให้คนเนี่ยเข้าถึงไอทีได้สะดวกด้วยราคาที่ย่อมเยา เราตั้งใจที่จะแนะนำสินค้าให้ตอบโจทย์ลูกค้าในการใช้งานอย่างดีที่สุด โดยเน้นความคุ้มค่าสูงสุด เราจึงใช้ชื่อคำว่า ADVICE ครับ
ADVICE ดำเนินธุรกิจใน 5 รูปแบบ ประกอบด้วย 1. ธุรกิจค้าปลีกออฟไลน์ ผ่านร้านสาขาครอบคลุมระดับอำเภอใน 77 จังหวัด และสปป.ลาวอีก 15 แขวง 2. ธุรกิจค้าปลีกออนไลน์ ผ่านอีคอมเมิร์ซและโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆ รวมไปถึง Marketplace ชั้นนำ โดยเป็นเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซสายไอทีอันดับหนึ่งที่มีจำนวนผู้เข้าชมมากที่สุดของประเทศ 3. ธุรกิจค้าส่ง จำหน่ายให้แก่ร้านค้าปลีกสินค้าไอทีหรือดีลเลอร์ต่างๆ ทั่วประเทศ การจัดส่งอย่างรวดเร็วฉับไวคือหัวใจของเรา 4. ธุรกิจลูกค้าองค์กร ประกอบด้วย บริษัทเอกชนและหน่วยงานราชการ โดยทีมเซลล์เฉพาะทาง เสนอราคาผ่านระบบออนไลน์ รวดเร็ว โปร่งใส ตรวจสอบได้ 5. ธุรกิจบริการด้านงานซ่อมและเซอร์วิสหลังการขาย ทั้งในประกันและนอกประกัน ให้ลูกค้าใช้งานได้อย่างคุ้มค่า มีทั้ง On-Site Service บริการหน้าร้าน และ Call Center พร้อมตอบทุกคำถาม นอกจากนี้ ADVICE ยังได้รับแต่งตั้งเป็นศูนย์บริการและรับซ่อมสินค้าอย่างเป็นทางการของแบรนด์ชั้นนำอีก ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้เรายังตระหนักในความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ด้วยโครงการต่างๆ ที่มุ่งหวังให้สังคมของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น เริ่มต้นจากตัวเราที่ลดการใช้พลาสติกกันกระแทก มาใช้ลังกระดาษย่อยทดแทน รวมถึงการช่วยเหลือสังคม ทำกิจกรรมอาสา และการถ่ายทอดความรู้ด้านไอทีให้เยาวชน
เรายังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำเพื่อสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพและเก่งไอทีให้มากกว่านี้ครับ เรายังยืนหยัดที่จะสนับสนุนให้คนเข้าถึงไอทีได้ง่ายและใช้งานอย่างคุ้มค่าเหมือนกับวันแรกที่เราเริ่มทำธุรกิจ ADVICE มากกว่าที่คุณคิดครับ
จากจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ มั่นใจได้ว่า ADVICE คือผู้ให้คำแนะนำที่ดีด้านไอทีให้ลูกค้าเสมอ และคำแนะนำจากลูกค้าก็ช่วยพัฒนาเราไปสู่จุดที่ดียิ่งขึ้นเช่นกัน วันนี้ ADVICE เราพร้อมจะเติบโตและนำโอกาสที่ดีมาให้คุณอีกมากมาย ไม่มีที่สิ้นสุด
และที่จบไปแล้วนั้นนะคะจะเป็นภาพรวมการดำเนินธุรกิจของบริษัท ADVICE IT Infinite จำกัดมหาชนค่ะ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญดร.ภากร ปีตธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กล่าวแสดงความยินดีกับ ADVICE ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการและผู้บริหารบริษัท ADVICE IT Infinite จำกัดมหาชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้นับเป็นโอกาสที่น่ายินดีที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้มีโอกาสต้อนรับบริษัท ADVICE IT Infinite จำกัดมหาชน ซึ่งใช้ชื่อย่อหลักทรัพย์ว่า ADVICE เข้าเป็นบริษัทจดทะเบียน โดยจะเริ่มซื้อขายหลักทรัพย์วันนี้เป็นวันแรก ในกลุ่มบริการหมวดพาณิชย์ ด้วยมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา IPO ที่ 2,009 ล้านบาท นับเป็นหุ้น IPO บริษัทแรกที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ SET ในปีนี้ ADVICE เป็นผู้ค้าปลีกและค้าส่งสินค้าไอทีรายใหญ่ของประเทศ ภายใต้ชื่อร้าน ADVICE ซึ่งเป็นร้านค้าปลีกในรูปแบบ IT Superstore โดยมีวัตถุประสงค์ของการระดมทุนเพื่อการขยายสาขา ชำระคืนเงินกู้ยืม การเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของ ADVICE ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความแข็งแกร่งทางการเงิน
เป็นวันแรก แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับท่านคณะกรรมการและผู้บริหารของบริษัทด้วยนะคะ ที่ยกระดับองค์กรสู่มาตรฐานสากลได้ตามเป้าหมายที่วางไว้นะคะ Advice เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้จำหน่ายสินค้าไอทีรายใหญ่ของประเทศนะคะ เรามีการประกอบธุรกิจนะคะแบบครบวงจรนะคะ ด้วยทีมผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนำพาองค์กรมากว่า 25 ปีนะคะ ผ่านในยุคเทคโนโลยีแล้วก็วิกฤตมาทุกโอกาสเลยนะคะ โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะทำให้บริษัทมีความแข็งแกร่ง แล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง การเข้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ก็จะทำให้บริษัทเนี่ยมีความพร้อมในการยกระดับเป็นหนึ่งในผู้นำธุรกิจค้าปลีกและส่งสินค้าไอทีแบบครบวงจร ด้วยผลกำไรที่เติบโตอย่างมั่นคง และควบคู่ไปกับการเติบโตอย่างยั่งยืนร่วมกับคู่ค้า ในโอกาสสำคัญนี้นะคะ ในนามของบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชน ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ ท่านผู้บริหารของบริษัท ADVICE IT Infinite จำกัดมหาชนนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับ KGI เป็นที่ปรึกษาทางการเงิน แล้วก็ขอขอบคุณทุกส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่มามีส่วนร่วมในความสำเร็จของ ADVICE ในวันนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ก็มั่นใจว่า ADVICE จะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของธุรกิจยุคใหม่ แล้วก็พร้อมที่จะก้าวกระโดดไปกับยุคของเทคโนโลยีได้อย่างยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณรัชดาเกลียวปฏินนท์ค่ะ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณยอดฤดีสันตติกุลกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด กล่าวแสดงความยินดีกับ ADVICE ในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุน ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ผู้บริหาร ADVICE IT Infinite จำกัดมหาชน แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ดิฉันในนามของหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด ในฐานะผู้จัดการการจำหน่ายและรับประกันการจำหน่าย หุ้นสามัญเพิ่มทุน IPO ของ ADVICE นะคะ ก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับก้าวที่สำคัญของ ADVICE นะคะ ในการเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เป็นวันแรกในวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นบริษัทแรกของปีนี้ด้วยนะคะ ADVICE ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่เรามีความภาคภูมิใจที่ได้เห็นถึงความทุ่มเทความมุ่งมั่นของผู้บริหารนะคะ ที่จะนำพาองค์กรก้าวสู่เป็นบริษัทมหาชนสู่มาตรฐานสากลและมีความเป็นมืออาชีพนะคะ อีกทั้งด้วยปัจจัยต่างๆของ ADVICE ที่มีความแข็งแกร่งเนี่ย เราก็มั่นใจว่า ADVICE ก็เป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจของผู้บริโภคอย่างกว้างขวางนะคะ ครอบคลุมกลุ่มลูกค้าทุกกลุ่มนะคะ มีบริการที่ครบวงจรสามารถขยายฐานลูกค้าขยายช่องทางการจำหน่าย จนปัจจุบันเนี่ย ADVICE มีสาขาถึง 338 สาขาครอบคลุมทั่วประเทศนะคะ และอีกทั้งยังมีช่องทางทางออนไลน์ด้วย ซึ่งมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะคะ การเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในครั้งนี้ จึงนับเป็นก้าวสำคัญที่จะสนับสนุน ADVICE ให้มีศักยภาพนะคะ แล้วก็มีความพร้อมด้านแหล่งเงินทุนเพื่อขยายธุรกิจของบริษัทต่อไปนะคะ ในโอกาสสำคัญนี้นะคะ ในนามของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการท่านผู้บริหารของบริษัท ADVICE ที่ปรึกษาทางการเงิน แล้วก็ทุกส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่ไว้วางใจให้เอเชียพลัสทำหน้าที่เป็นผู้จัดการการจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายหุ้นในครั้งนี้นะคะ ในวันนี้เราเชื่อมั่นว่า ADVICE จะเป็นหุ้นที่มีศักยภาพในระยะยาวนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสให้นักลงทุนทุกท่านร่วมเติบโตและก้าวไปด้วยกันนะคะ อย่างยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณคุณยอดฤดีสันตติกุลค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณณัฐ ณัฐนิธิการัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ADVICE IT Infinite จำกัดมหาชน ขึ้นกล่าวในโอกาสที่ ADVICE เปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ
ครับก็ เรียนท่านผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในนามผู้บริหารบริษัท ADVICE IT Infinite จำกัดมหาชน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้นำพาองค์กรก้าวสู่การเป็นบริษัทมหาชน และได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในวันนี้เป็นวันแรก ตลอดระยะเวลา 25 ปี ที่เราดำเนินธุรกิจมาภายใต้ แนวคิดที่ว่า ADVICE มากกว่าที่คุณคิด โดยมุ่งหวังที่จะเป็นมากกว่าร้านจำหน่าย IT เรามุ่งหวังที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยผลักดันให้ประชาชนในประเทศ สามารถเข้าถึงสินค้า IT และนวัตกรรมต่างๆได้อย่างเท่าเทียมในทุกพื้นที่ และจะสร้างสังคม IT ที่ดีที่มีคุณภาพ เพื่อให้ลูกค้าและคู่ค้าได้รับประโยชน์และประสบการณ์ที่ดี ในทุกภาคส่วน ทำให้ ADVICE เป็นศูนย์รวมสินค้าบริการด้าน IT แบบครบวงจร เป็น1ใน4ของผู้จัดจำหน่ายสินค้า IT รายใหญ่ที่มียอดขายสูงสุดของประเทศ การเข้าจดทะเบียนในครั้งนี้จึงเป็นก้าวสำคัญที่จะทำให้ ADVICE สามารถสร้างการเติบโตทางธุรกิจ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ลูกค้าทุกรายเติบโตไปด้วยกันกับบริษัทอย่างยั่งยืน โอกาสนี้ในนามผู้บริหารขอขอบคุณสำนักงานกลต.ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตลอดจนบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัส และผู้ที่มีส่วนร่วมในความสำเร็จของ ADVICE ทุกท่าน ที่ให้ความเชื่อมั่นและการสนับสนุนจน ADVICE ก้าวมาถึงวันนี้วันที่สำคัญ และที่ขาดไม่ได้ผมขอขอบคุณ ท่านคณะกรรมการผู้บริหาร และพนักงานชาว ADVICE ทุกคน ตลอดจนลูกค้า ซัพพลายเออร์ vendor และพันธมิตรทางการค้าทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุน ADVICE มาโดยตลอด บนเส้นทางการเติบโตกว่า 25 ปี สุดท้ายนี้เราจะมุ่งมั่นบริหารงานตามหลัก ธรรมาภิบาลที่ดี เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจให้เป็นไปตามแผนงานที่บริษัทวางไว้ วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับนักลงทุน ที่ต้องการลงทุนในหุ้นธุรกิจค้าปลีก IT ที่พร้อมจะเติบโตอย่างมั่นคงยั่งยืน ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณณัฐ ณัฐนิธิการัตน์ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณนัทอยู่บนเวทีต่อก่อนนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีการมอบเกียรติบัตรและโล่แสดงความยินดีจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารเพิ่มเติมบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญคุณสานิตร่างน้อย ประธานกรรมการบริษัท ADVICE IT Infinite จำกัดมหาชนค่ะ พร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอเรียนเชิญดร.ภากร ปีตาธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการค่ะ และขอเรียนเชิญคุณแมนพงษ์เสนานรงค์รองผู้จัดการค่ะ ขอเรียนเชิญดร.ภากร มอบเกียรติบัตรแสดงความยินดีแก่คุณสานิตค่ะ ขอเรียนเชิญคุณแมนพงษ์มอบโล่แสดงความยินดีแก่คุณนัทค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านค่ะ และขอเชิญอยู่บนเวทีต่อก่อนนะคะ ขณะนี้ดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์ เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของ ADVICE ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารเพิ่มเติมบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญผู้บริหารจากบริษัท ADVICE IT Infinite จำกัดมหาชน ขอเรียนเชิญคุณปราการทวิสุวรรณประธานกรรมการตรวจสอบค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญคุณปิยธิดา ปาปะขีประธานเจ้าหน้าที่สายงาน การเงินและบัญชีค่ะ ขอเรียนเชิญคุณสลันปัญหาประธานเจ้าหน้าที่สายงาน การขายและผลิตภัณฑ์ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณรัชดาเกรียปฏินนท์กรรมการผู้จัดการฝ่ายวานิชธนกิจ 2 บริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ และขอเรียนเชิญคุณยอดดีสันตติกุล กรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดค่ะ พร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารจาก ADVICE รับหน้าที่ประจำตำแหน่งและคลัง First Trading Day ร่วมกับพิธีเปิดการซื้อขายในวันนี้ด้วยค่ะ ทุกท่านคะ เนื่องจากเวลาในการเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นแบบแรนดอมค่ะ และบัดนี้ได้เวลาที่ ADVICE พร้อมเปิดการซื้อขายแล้วค่ะ เรามาให้สัญญาณไปพร้อมกันเลยนะคะ 5 4 3 2 1 ขอแสดงความยินดีค่ะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับบริษัท Advice IT Infinite จำกัดมหาชน โดยราคาเปิดตลาดที่ 5.9 บาท ตอนนี้เปลี่ยนแปลงถึง 82.1% ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับบริษัท Advice Infinite จำกัดมหาชนด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับบริษัท Advice IT Infinite จำกัดมหาชนด้วยนะคะ ในช่วงนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านค่ะมองที่กล้องสักครู่นะคะ ค่ะในช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะมองที่กล้องสักครู่นะคะให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพแห่งความประทับใจค่ะที่ในวันนี้บริษัท Advice IT Infinite จำกัดมหาชนได้เปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารถ่ายภาพสักครู่นะคะ สำหรับผู้ลงทุนและผู้สนใจสามารถศึกษารายละเอียดจากหนังสือชี้ชวนของบริษัทได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกลต. www.sec.or.th และข้อมูลทั่วไปของบริษัทได้ที่ www.advicepcl.co.th และเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ที่ www.set.or.th และสุดท้ายนี้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและบริษัท Advice IT Infinite จำกัดมหาชนขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีในโอกาสพิเศษนี้สำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณค่ะ